นักโบราณคดีในประเทศจีนค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีซึ่งถูกผนึกไว้ใต้ดินตั้งแต่เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อนจากการปะทุของภูเขาไฟยุคดึกดำบรรพ์ขณะที่พวกมันอยู่ในรังที่เป็นโพรงลึกใต้ดินโดยตะกอนละเอียดได้ไหลมาปกคลุมในรังอย่างรวดเร็วในขณะที่พวกมันยังมีชีวิตอยู่ทำให้ไดโนเสาร์สองตัวนี้ต้องถูกขังและฝังจากการปะทุของภูเขาไฟในขณะที่พวกมันพักอยู่บริเวณก้นโพรงไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ถูกตั้งชื่อว่า Changmiania liaoningensis หรือผู้หลับไหลชั่วนิรันดร์จากเหลียวหนิงนี่เป็นไดโนเสาร์ออร์นิโทพอดดึกดำบรรพ์จากยุคครีเทเชียสซึ่งสามารถเดินสองขาได้โดยมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรมีจมูกรูปร่างเหมือนพลั่วไว้สำหรับขุดดินมีขาที่ทรงพลังที่บ่งบอกว่าพวกมันเดินตัวตรงและวิ่งได้อย่างรวดเร็วจากการวิจัยพบว่ามันตายขณะกำลังพักผ่อนด้วยหลักฐานของท่านอนที่สมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายจากสัตว์อื่น